อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ริชาร์ด อาร์โนลด์ ผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เดินหน้าในแผนการกล่อมคริสเตียโน โรนัลโดให้เปลี่ยนใจค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป หลังเจ้าตัวแสดงท่าทีต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ สตาร์วัย 37 ตกเป็นประเด็นว่าต้องการย้ายออกจากทีมตั้งแต่เมื่อ 2 กรกฎาคม หลังจากนั้นโรนัลโดยังไม่กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่วันจันทร์ก่อน และยังอดเดินทางกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อทัวร์พรีซีซั่นที่ประเทศไทยอีกด้วย ล่าสุดเอริก เทนฮาก กุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงยังคงยืนกรานว่าแข้งทีมชาติโปรตุเกสยังอยู่ในแผนการทำทีม จากการที่แถลงข่าวที่ไทยก่อนหน้าศึกแดงเดือด ทำให้อาโนรับลูกในแผนการรั้งโรนัลโดให้อยู่ต่อ ทั้งนี้เชลซีและนาโปลีจับตาสถานการณ์ของโรนัลโดอย่างใกล้ชิด แม้จะต้องลากเลือดในการจ่ายค่าเหนื่อยมูลค่ากว่า 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับโรนัลโดก็ตาม บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน ยื่นคำขาดให้แก่เฟรงกี้ เดยอง มิดฟิลด์ที่ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยอมลดค่าจ้าง หากต้องการรับใช้สโมสรต่อ หลังจากสองสโมสรตกลงค่าตัวเป็นที่เรียบร้อย วางก้อนแรก 55 ล้านปอนด์ และอาจเพิ่มขึ้นเป็น 72 ล้านปอนด์ สถานการณ์ล่าสุดขึ้นอยู่กับเดยองว่าจะตัดสินใจอย่างไร กองกลางวัย 25 ตกเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูตลอดซัมเมอร์นี้ และมีสิทธิ์กลับมาร่วมงานกับเอริก เทนฮากนายเก่า สมัยอยู่ที่อาแจ็ก กระแสข่าวที่สเปนระบุเดยองน่าจะปักหลักอยู่ในถิ่นคัมป์นู แต่วิกฤตอาจบีบให้บาร์ซ่ายอมปล่อยนักเตะ จอห์น เมอร์ทัพและริชาร์ด อาร์โน สองผู้บริหารแมนยู เดินทางสู่กรุงบาร์เซโลนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อพบกับโจดี้ ครอป ผู้อำนวยการกีฬา มาเตโอ อาเลมานี ผอ.การฟุตบอล และลาฟา ยุสเต้ รองประธานกีฬาที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งเพื่อต่อรองราคาข้อเสนอ มุนโด เดปอร์ติโวรายงานว่า อาเลมานีกับครอปรวมถึงชาบี้ เอร์นันเดส จับเข่าคุยกับเดยองก่อนการฝึกซ้อมเซสชั่นแรก และอธิบายสถานการณ์ของสโมสร ทั้งสามบอกเดยองหากต้องการอยู่ต่อ ก็ต้องยอมหั่นค่าจ้างส่วนหนึ่งจากมูลค่าเต็ม 25 ล้านปอนด์ต่อปี เป็นเหตุให้เดยองไม่พอใจแนวทางการแก้ปัญหาของสโมสร การปล่อยตัวเดยองด้วยราคาสมเหตุสมผล จะสามารถคลี่คลายปัญหาการเงินทั้งในด้านการสร้างรายได้และลดภาระค่าจ้าง เชลซีเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเดยอง และสามารถหยิบยื่นโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ทว่าปีศาจแดงตกลงราคากับบาร์ซ่าเรียบร้อยแล้ว หลังการเจรจานานหลายสัปดาห์ ชาบี้ต้องการให้ข้อสรุป ก่อนพาลูกทีมออกเดินทางทัวร์พรีซีซั่นที่อเมริกาวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ เฟร็ดกองกลางปิดทองหลังพระของแมนยูแสดงวิสัยทัศน์จนน่าลุ้นตำแหน่งกัปตันทีมสมัยหน้า เมื่อเรียกร้องให้ทีมเมทเลิกแบ่งก๊กในห้องแต่งตัว หากอยากเห็นความเป็นเอกภาพยุคเอริกเทนฮาก ที่ผ่านมาล็อกเกอร์รูมปีศาจแดงไม่กลมเกลียวเท่าไหร่ เพราะจะมีก๊กหลักอย่างพวกคุยสเปนิชนำโดยดาวิด ดิเคอา ฮวนมาต้าหรือเอดิสันคาวานี่ เทพบนหิ้งคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่เอาใครทั้งนั้นนอกสนามแข่ง พวกสื่อสารโปรตุเกสหัวโจกบรูโน่ แฟร์นันด์ ดิเอโก้ ดาโล อเล็กซ์ เตลเรส หรือเฟร็ดก็ลงบ้านนี้ ส่วนแก๊งแฮงเอาท์น่าจะนำมาโดย พอล ป็อกบา แฮร์รี่ แม็กไกวร์ มาคาราดฟอร์ด เจสซี่ ลินการ์ด อารอน วานบิซาก้า ลุค ชอ และเจดอน ซานโช และที่ผ่านมาแต่ละแก๊งไม่ค่อยมีกิจกรรมร่วมกันสักเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้เฟร็ดจึงมองว่าทีมเมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ ผู้เล่นเก่าๆหลายคนไม่อยู่แล้ว บางทีคงจะถึงเวลาสลายสีเสื้อ เขามีเพียงแมนยูเดียว เพื่อเทนฮากทำงานได้อย่างสบายใจ เราต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เฟร็ดเปิดปากระหว่างมาทัวร์ปรีซีซั่นที่กรุงเทพ เมื่อมองย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อน มันยากลำบากในทุกแง่มุม แต่ซีซั่นนี้เราได้ผู้จัดการทีมใหม่ มีกฎใหม่ เราจึงควรเป็นเนื้อเดียวกันกลมเกลียวกันอย่างที่ควรจะเป็น เราต้องแข็งแกร่งจากภายใน ซึ่งจะทำแบบนั้นได้ ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ก่อน ก็หวังว่าทีมจะสามารถทำได้ เทนฮากช่วยให้มันง่ายขึ้น เพราะถึงตอนนี้ก็ไม่มีแชมป์มาหลายปีแล้ว เอาจริงๆหลายสิ่งต้องเปลี่ยนเพื่อพุ่งชนความสำเร็จ เพราะหากไม่ทำก็อย่าหวังแชมป์ ผมเอาด้วยกับสิ่งที่เทนฮากตระหนักแล้ว และทำอย่างสุดความสามารถเพื่อนำแมนยูสู่ระดับหัวแถวอีกรอบ จุดที่ทีมไม่ควรตกลงมา มันสำคัญที่เราต้องมีโค้ชเข้มๆ คำพูดเขาคือประกาศสิทธิ์ คอยเคียงข้างให้ความปลอดภัย และมันช่วยทีมได้เยอะ เขาเป็นคนทำงานเน้นรายละเอียด และมีข้อปลีกย่อยของตัวเอง แต่ละวันมีจุดที่ต้องเน้นไปหมด ก็ดีที่ได้ซ้อมด้วยกันทุกวัน ทุกคนเหนื่อยบนสนามหญ้า ทุกสุดกำลังเพื่อช่วยทีม ตีความระหว่างบรรทัด แมนยูไนเต็ด move on จากคริสเตียโน โรนัลโดได้แล้ว จากนี้ซีเนียร์คือแม็กไกวร์ เดเคอา บรูโน่ และเฟร็ดก็คงมีบทบาท โดยนานี่อดีตปีกจอมลีลาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดตัวกับเมลเบิร์นวิกตอเรียด้วยสัญญา 2 ปี และอาจมีลุ้นฟาดแข้งกับทีมเก่าของเขาในวันศุกร์นี้ด้วย แข้งชาวโปรตุเกสแยกทางกับเวเนเซีย ทีมที่เพิ่งตกชั้นจากศึกกัลโช่เซเรียอามาหมาดๆแม้จะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และได้โอกาสลงสนามไปเพียง 10 นัดเท่านั้น โดยแข้งวัย 35 ปีย้ายจากสปอร์ติ้งสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด ตามรอยแข้งรุ่นพี่อย่างคริสเตียโน โรนัลโดในปี 2008 พร้อมร่วมกันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนจะตะลอนทัวร์ไปเล่นให้กับเฟเนบาเช่ ลาซิโอ บาเลนเซีย ไปจนถึงออร์แลนโดซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ดาวเตะผู้ทำไป 24 ประตูในนามทีมชาติ เคยตกเป็นข่าวลือว่าตกเป็นเป้าหมายของทีมน้องใหม่ในไทยลีกอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่สุดท้ายเขาจะย้ายมาเล่นในเอลีกแทน นอกจากนี้เมลเบิร์นเองก็ยังมีโปรแกรมลงเตะกับแมนยูในวันศุกร์นี้ด้วย หลังจากพวกเขาโมแข่งกับลิเวอร์พูลที่ประเทศไทยเสร็จสิ้นแล้ว ดาวรุ่งน่าจับตาของบิ๊กซิกในปีซีซั่น 2022 อเลฮานโดร กานาโชจากแมนยูไนเต็ด เมื่อทีมติดลมเรื่องการดึงหน้าใหม่เข้ามาร่วมงาน เจ้าหนูวัย 18 ปีสัญชาติอาร์เจนตินก็มีโอกาสสร้างความว้าว กองกลางรายนี้ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว ร่วมซ้อมกับลีโอเนล เมสซี่ ระดับสโมสรก็ประเดิมสนามเมื่อปลายฤดูกาลก่อน กานาโชซัดเบิ้ลในนัดชิง FA ยูธคัพพร้อมช่วยทีมคว้าตำแหน่งผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีตามรอยมาคัส แรชฟอร์ดและพอล สโคล ปีกมากประสบการณ์ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อ 2 ปีก่อนในราคา 420,000 ปอนด์ เพราะชอบทีมนี้มากกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ตามจีบเช่นกัน นั่นเพราะมีไอดอลอย่างคริสเตียโน โรนัลโด แม้เวลานี้ต้นแบบของเขากำลังจะชิ่งออกไปก็ตาม หากกานาโชก้าวขึ้นมาแสดงผลงานได้เข้าตาเฮนฮาก ระหว่างปีซีซั่นก็มีโอกาสถูกดันตัวใช้งานเพราะบอสดัตถนัดปั้นคนหนุ่มเป็นทุนอยู่แล้ว ชาลี ปาติโนจากอาร์เซนอล มิเกล เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลพยายามเสริมศักยภาพขุมกำลัง โดยเจ้าตัวน่าจะมีอิทธิพลต่อทีมในฤดูกาลหน้า คงเป็นดาวยิงกาเบรียล เคซุสจากแมนซิตี้ที่มูลค่า 45 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันสโมสรก็ไม่ลืมปรัชญาการให้แข้งหนุ่ม ผลผลิตจากอะคาเดมี่เพื่อตามรอยเอมิล สมิธโรหรือบุคโยซาก้า หนึ่งในนั้นคือปาติโนลูกหม้อที่ไม่นั่งในใจแฟนบอลหลังทำประตูได้ในเกมประเดิมสนามในศึกคาราบาวคัพเมื่อปี 2021 ลูกนั้นทำให้เหล่าเดอะกันเนอร์ทั้งที่สนามหรือชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์ถึงกับนั่งไม่ติด ย้อนกลับไปเมื่อปี 2015 ปาติโน่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งเชลซี สเปอร์และแมนซิตี้ แต่เป็นอาร์เซนอลที่ชนะใจครอบครัวนักเตะด้วยพื้นเพเป็นคนย่านวัตฟอร์ดชานกรุงลอนดอน และด้วยพรสวรรค์ที่เล่นเป็นกองกลางตัวรุกอย่างธรรมชาติจนได้ลงตัวจริงครั้งแรกในศึก FA คัพพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เชื่อว่าปีซีซั่นทัวร์ที่อเมริกาเขาจะต้องแจ้งเกิดอย่างแน่นอน ฮาวิเวลจากเชลซี ดีกรีผู้เล่นอะคาเดมี่ยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล 2021-2022 ที่แจ้งเกิดจากผลงานโดดเด่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จนถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองใช้งานของโทมัส ทูเคิลในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก นับเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับทอดด์ โบลี่ที่รับตำแหน่งต่อจากโรมัน อับราโมวิชเจ้าของทีม ที่จะได้แจ้งเกิดลูกหม้อในยุคสมัยของตัวเอง เพราะแม้จะตกเป็นข่าวกับแข้งดาวเด่นมากหน้าหลายตา แต่ปรัชญาเด็กจากผลผลิตทีมก็ต้องหาทางผลักดัน ดูอย่างรุ่นพี่อย่างรีซ เจมส์และเมสันเมาท์ที่ปักหลักอย่างมั่นคงกับระดับซีเนียร์ไปแล้ว ก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เวลไม่มากก็น้อย กองกลางวัย 18 ปี เป็นนักเตะประเภทที่สามารถมีส่วนร่วมสร้างสรรค์เกมบุกได้อย่างหลากหลายมิติเหมือนกับเมสันเมาท์